อันนี้ลูกเท่าไหร่ครับผม
สิบห้าบาทจ้า
มะพร้าวเผาจริงไหมครับไม่เห็นมีรอยไหม้เลย
เผาจริงจ้า
ต้มหรือเปล่าต้มแล้วมาขายเปล่า
เผาจ้า
แน่นะ แล้วลูกเท่าไหร่อ่ะ
สิบห้าบาทจ้า
ลูกละสิบห้า
ใช่
ข้างในนี่มีเนื้อไหม
มีสิจ๊ะ
มีเม็ดป่ะฮะ
มะพร้าวอะไรมีเม็ด
ฝรั่งฝรั่งยังมีเม็ดเลยฮะ
<laughs>
อันนี้อันนี้ไม่มีเม็ดแน่นะฮะ
ไม่มี
อ่าผมผมเป็นคนทานยากฮะแก้วแก้วมังกรผมก็ไม่ทานนะเม็ดเยอะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วมีให้ชิมไหมฮะมีเนื้อให้ชิมไหม
ไม่มีจ้าต้องซื้อเลยจ้ะ
อ๋อต้องซื้อไปได้ชิม
ใช่แล้ว
เนื้อเนื้อนี่เอาไปปุ้นได้ไหมฮะ <laughs>
คนละเนื้อ
รับรับประกันไหมฮะถ้าผมซื้อไปมันจะหวานทุกลูก
หวาน
ถ้าผมชิมปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเอ้ย นี่มันน้ำมะนาวหรือเปล่าผมสามารถสามารถเอามาคืนได้ใช่ไหมฮะ
เอามาคืนเลยจ้า
อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเข้าไปเอาตังค์ที่บ้านก่อนนะฮะ
โอ้โหถามซะเยอะเลยไม่ซื้อเลย จะถามเลยขนาดนี้นะคะ
โอ้โหเสียงแข็งกว่าหินอีกแล้วแม่ค้าเนี่ย ใจเย็นสิครับ
ใส่ถุงทำไม
เอากลับไปก่อนได้ไหม
ไม่ได้
ใจไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนเลยนะแม่ค้าเนี่ย
ถามซะเยอะเลยไม่ซื้อสักลูกไอ้ยไปไหนอะ
เล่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 